ปลาเส้นเยาวราชเทิงใหญ่เทิงยาวมันเป็นอีหลีบอกว่าเทิงใหญ่เทิงยาวเนี่ยหญิงโบกระทะเดือดผู้นั้นบ่ครับหญิงโบกระทะเดือดเนี่ยผู้นั้นบ่อ่านี่หญิงโบกระทะเดือดนะครับผมเอาอันหนึ่งนะครับสามสิบบาทมาไหมค่ะไม่ต้องใส่ถุงครับถือไปแบบนี้เลยนี่แหละกินแบบนี้เลยน้ำจิ้มไม่ต้องเอาครับอ่ะมากินนะมาให้ผมตรงนี้ผมถือเองเลยมันร้อนเหรอเอานี่นะครับตังอยู่ตรงนี้นะอ่ามาเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับทีนี้
เย็นนี้มากันเลยนะคะ
โอ
อยู่กันอีกสาม
้นี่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 เทิงใหญ่เทิงยาวเพิ่นว่าพี่น้องเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งโอ้โอ้ยกินบ่ได้เลยพี่น้องเอายางก่อนยางก่อนเอาเดินก่อนเดินก่อนยังกินไม่ได้ โอ้พี่น้องแต่ว่าเทิงใหญ่เทิงยาวคือความเพิ่นว่าเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเดี๋ยวอืมกินได้แล้วพี่น้องกินได้แล้วอืออร่อยเด็ดเลยนี่ครับเตรียมแล้วครับ Valentine Day Happy Valentine Day มันเตรียมงานแล้วพี่น้องสวัสดีครับอ่านี่เตรียมทางเทศบาลจัดงานวันที่สิบเท่าไหร่นะเริ่มงานวันไหนนะครับ
เริ่มงานวันที่ สิบสี่ ค่ะ แต่วันนี้ก็คือจะมีอาหาร
มีขายของแล้ว
ค่ะ
เอาเชิญชวนคนมาเที่ยวงานหน่อยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอราษีไศลแล้วก็ชาวอ่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ได้มาเที่ยวเทศกาลเดือนแห่งความรักนะคะอ่าเนื่องในวันวาเลนไทน์วันนี้ก็จะมีร้านค้าให้เราได้เลือกช็อปเลือกชิมนะคะ เป็นอ่าร้านค้าจากหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษค่ะ สะอาดอร่อยหลากหลายเมนูนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ฝั่งอ่าตลอดแนวทางลงของเทศบาลตำบลเมืองคงนะคะ
อ่า อ่าตามนี้เลยเนาะนี่
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีซุ้มให้สำหรับถ่ายรูป แล้วก็บรรยากาศของการประกวดนะคะ คู่รักคู่เลิฟวาไรตี้นะคะริมมูล
อืมโอ้
ซึ่งมีรางวัลให้ ห้า คู่รักนะคะ
โอ
ก็จะเป็นอ่าชายชายจริงหญิงแท้นะคะ
้
ซึ่งรับสมัครตั้งแต่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ยังรับสมัครอยู่นะคะ
ครับ
เอ่อเริ่มประกวดก็จะประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อวันพรุ่งนี้สิบแปดนาฬิกา
ใช่ค่ะ ก็เน้นให้ผู้ประกวดใส่ชุดโทนสีแดงคู่รักนะคะ
อ
มาร่วมประกวด
ืม ครับ
อ่าอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ
ครับ
และนอกจากนั้นเราก็ยังมีคู่รักเท่าเทียมนะคะอ่าเป็นอ่าสองรางวัล
ครับอ
สำหรับื
ม
อ่าชายคู่ชายแล้วก็หญิง้คู่หญิงนะคะ
โอ โอ
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีท่านใดสนใจมาสมัครเลยนะคะ
้ อืมแต่ว่าเรารับสมัครอยู่เนาะ
เรารับสมัครอยู่ค่ะ
เป็นคู่มาเป็นคู่เลย
มาเป็นคู่ค่ะ
นี่คือการจัดงานวาเลนไทน์ของอำเภอราษีไศล
ค่ะ เป็น เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเนาะไม่เคยเห็น
โดยไม่ได้ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางเทศบาลค่ะ เป็นในนามของสภาองค์กรชุมชนเทศบาล
โอ
ตำบลเมือง้คงเป็นผู้จัดค่ะ
ครับแต่ว่าเทศบาลเมืองคงเป็นผู้จัดเนาะ
จะร่วมสนับสนุนค่ะ
เขาร่วมสนับสนุน
ค่ะ
อืม
จากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ให้ ให้ตลาดแลงของเราเป็นที่รู้จัก เนื่องจากเรามีภูมิทัศน์ที่สวยงามค่ะ
อืม ครับครับตลาดแลงแยงมูลเนาะ
อันนี้ตลาดก็จะเป็นเหมือนเดิมมีทุกวันอาทิตย์
ครับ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 
ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกคนค่ะ
แล้วก็ แล้วก็วิวแม่น้ำมูลเนาะสวยดีนี่
ค่ะอ่ามาร่วมถ่ายรูปค่ะ ชมบรรยากาศริมมูลแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้คอนเสิร์ตใครมาครับพรุ่งนี้
เอ่อเป็นต้นสะเดากับตะมิสเตอร์แคนนะคะ แล้วก็จะมีศิลปินแบมด้วยจากแกรมมี่โก้ลด์มาร่วม
อ๋อ โอ ครับครับนั่นแหละครับ ข้อมูลเนาะข้อมูลสำหรับงานวันวาเลนไทน์ของ
หลังการประกวดเสร็จค่ะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะ
ค่ะ
ของเทศบาลนะครับ หลังเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญมาเที่ยวเยอะๆ
อาขอบคุณครับอาขอบคุณมากครับ เอาคุณผู้ชม ผมคงจะกินได้แล้วแหละทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไง อืม อืม อร่อยครับคุณผู้ชมครับ อืม สุดยอดครับ อืม ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ